เมนูแซ่บๆแบบอีสานบ้านข่อยมื้อนี้ก็คือ ซุปบักหมี่ใส่ปลาทูจ้าพี่น้องค่ะบักหมี่อ่อนค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ นี่ค่ะบักหมี่ บักหมี่อ่อนมาค่ะ มากินนำกันจ้า ได้เวลายาวแล้วค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะซุปบักหมี่เนาะค่ะเนาะมาค่ะ มากินนำกันจ้าพี่น้องค่ะมามา สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ จูนมากวักแล้วค่ะ <laughs> ตอนนี้หกโมงแลงพี่น้องจูนกินซ่าค่ะมื้อนี้พอดีออกไปซื้อของขวัญวันคริสต์มาสค่ะ ยังซื้อบ่ได้หมดทุกอย่างอยู่บ่ได้ครบอยู่ นี่ค่ะซุปบักหมี่อ่อน มีอยู่กระป๋องเดียวเดี๋ยวต้องไปซื้อมาใหม่ค่ะซื้อออนไลน์เอาเนาะค่ะเนาะ ข้าวเหนียวค่ะส่วนนี้กับแกงเห็ดหม้อเก่าค่ะ มาพี่น้องมากินนำกันค่ะ Uh, the time now six p m. I just made spicy uh, young green jackfruit salad and this sticky rice and my leftover uh, spicy mu- uh, mushroom soup. Come enjoy with me. My uh, late lunch and early dinner. <laughs> มาค่ะประเทศนี้สิกินแล้ว ออกไปซื้อของพี่น้อง ฝนมันตกบัดที่มันก็หยุดเนาะจูนก็เลยบ่ายสามโมงหน่อยๆจูนเลยออกไปค่ะ มาทีนี้ แซ่บหอมมัน หอมง่าขัวพี่น้องมาอ่ะคำแรก ใส่ปลาทู อืม กินมาคิดฮอดบ้านแต่บัดที่นี่ ให้ปลาทูตัวหนึ่งเลยค่ะ ดีขนาดใดนี่ได้กินแบบนี้พี่น้อง <laughs> มาแซ่บเท่าไหร่ <laughs> ไม่ได้กินมาโดนเลยค่ะ เป็นปีควบละ โดนพักแล้วไม่ได้กิน กระปุกนี่จูนซื้อมาจากแมดริดค่ะ ซื้อมากระปุกเดียว เดี๋ยวต้องไปสั่งซื้อออนไลน์ของร้านเวียดนามค่ะ เขามีอยู่ โอ้ยแซ่บพี่น้องมากค่ะมาบัดที่นี่ ถูกใจใช่เลย แฟนจูนออกไปแลน มากินแซ่บน้ำจูนจ้า อืม อืม ขึ้นติดฟัน หอมงาคั่ว เหมือนโหระพาฝรั่ง ขอโทษด้วยจ้ะมันเคี่ยง อุปสรรคมันเยอะ กินข้าว ผักขึ้นติด <laughs> ข้าวยังไงค่ะ อืม เวลาพวกจุนแลกของขวัญวันคริสต์มาสก็พ่อแม่แฟนเนาะค่ะ พวกจุนซื้อได้หลายอย่างค่ะได้หลายชิ้นว่ามันกินชิ้นเดียว จูนก็ไปซื้อให้เมื่อนี้จูนไปซื้อให้ของแฟนจูนอาทิตย์ที่แล้วจูนก็ซื้อให้แฟนจูนแล้วก็แฟนจูนก็ซื้อให้จูนอืมขึ้นติดดีแท้โอ้ฟันตรงนี้เป็นร่องค่ะ <laughs> แซ่บพี่น้องแกงหน่อไม้เออแกงเห็ดก็สิขายบ่ออก มันเหลืออยู่ถุงหนึ่งแล้วค่ะเนาะตักแช่แข็งไว้ <laughs> และดีเหลือลูกเดียว เริ่มฝ่อเมื่อนั้นไปจุนเห็นบ่งามจุนเลยบ่เอา มื้อนี้อาบน้ำสระผม เพิ่งสิเห็นผมหงอกเจ้าของค่ะ <laughs> เส้นหนึ่ง <laughs> เฒ่าแล้วสี่สิบ <laughs> แต่เราอย่าปล่อยให้ความคิดหรือจิตใจของเราแก่ไปด้วย <laughs> ต้องทันโลกทันสมัยตลอดเวลา เวลาใครพูดอะไรมาเราต้องหาข้อมูลเพิ่มเติม อย่าไปเชื่อคนเขาง่าย สมัยเนี้ย อินเทอร์เน็ต แต่บ้านเราอาจจะปิดกั้นหน่อยค่ะ เพราะว่าบางอย่างเขาก็ไม่ให้เราเปิดเผยที่บ้านเรา แต่ที่เมืองนอก ง่ายมาก เพราะเขาไม่ปิดกั้น สามารถเสิร์ชหาได้ อืม ครับ อืม เฮ็ดง่าย เฮ็ดคือป่นปลาทูนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง เอามาต้ม จริงๆเขาต้มแล้ว ต้มแล้วเขาก็แช่น้ำเกลือมา เขาก็มาต้มอีกที่นึงค่ะ แซ่บอีหลีนัวค่ะ งาขาวขั่วหอม จูนต้องซื้องาขาวมาติดบ้านค่ะ เพราะจูนก็มักเฮ็ดอาหารเกาหลีเนาะค่ะ อาหารเกาหลีก็ขาดงาขาวกับอันน้ำมันงาบ่ได้ จูนก็ซื้อติดไว้นึกว่ามันก้างปลาทู <laughs> แซ่บพี่น้อง อยู่ไกลได้กินแบบนี้ก็โอ้ย อืมอันนี้ก้างอีหลีรอตัวซะนี่พอให้ได้หายคิดถึงบ้านเจ้าของเหลืออีกอยู่ในครกค่ะ จูนเฮ็ดหมดกระปุกเลย เราก็สิเอาเข้าช่องแข็งไว้ค่ะ <laughs> นึกว่าเม็ดบักนาว มันก็จะเป็นเม็ดขนุนหน่อย เพราะมันอ่อน ขายบ่ออกอีหลี เดี๋ยวจังกินค่ะ แซ่บอันนี้ <laughs> แล้วเขาแรงเลยค่ะบ่กินอีกแล้ว <laughs> อยากกินหอยเลือด เห็นน้องที่ น้องรู้จักกัน อยู่เยอรมันแม่จ้ะน้องเราสั่งออนไลน์หอยเลือดอยู่เยอรมัน โอ้ยเห็นแล้วอยากกินอยู่พี่คือบ่มีบุนี่โอ้ โลละสิบห้ายูโรมั้ง แพงเท่าไรก็สิกินค่ะ <laughs> ปีหนึ่งเต็มๆบ่ได้กินหอยเลือด อีปูนาคือกันค่ะอีปูนาดอง จุนเมืองอยู่ร้านเวียดนามเขาบ่มีไหมค่ะ จุนสิส่งอีเมลบอกเขาอยู่ว่าให้เขาเอาเขามาขายแหม เพราะอยู่ประเทศเวียดนามเขาก็มีปู ปูนากองค่ะปูนา ใส่กระปุกไหมค่ะ <laughs> ปูนาหรือไม่กับปูทะเลสีดำไหมค่ะ ดอง จุลยาก อ๋อ ลืมอีกแล้ว ปวดฟัน <laughs> กินแน่นปักค่ะคนนี้เหลือสมิละ เอาแช่ช่อง ไม่ใช่แช่น้ำแข็งเข้าตู้เย็นได้เลย อันนี้ก็ไม่ได้กิน มันอิ่มแล้วแม่จ้ะ มื้อนี้แซ่บแซ่บพี่น้องคะซุปบักมี่บ้านเฮายังหาซื้อกินง่ายเนาะค่ะเนาะ สนับสนุนอาหารบ้านเฮาค่ะแซ่บอีหลี <laughs> คลิปนี้จุนขอลาไปเนาะก่อนเอ่อไปก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเฮาพ้อกันจ้าบ๊ายบายค่ะ